สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังและเพื่อนร่วมทางแสงสว่างทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Key ไขความลับจักรวาลเพื่อการตื่นรู้ค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราจะมาไขความลับจักรวาลเรื่อง ห้า สัญญาณจากจักรวาล ที่บอกว่าคุณกำลังขึ้นสู่จิตสำนึกที่สูงขึ้นค่ะ บางครั้งนะคะจักรวาลอันกว้างใหญ่และก็ลึกลับนี้นะคะ ก็จะมีวิธีการสื่อสารกับเราผ่านสัญลักษณ์ต่างๆ และสัญลักษณ์ข้อความของจักรวาลเหล่านี้นี่แหละค่ะ จะเป็นเหมือนเสียงกระซิบที่อ่อนโยน พยายามที่จะดึงดูดความสนใจของเรา และก็นำทางเราไปสู่บางสิ่งที่มีความหมาย แต่ถ้าเกิดว่าเรานะคะขาดความสามารถในการถอดรหัสสัญญาณลึกลับเหล่านี้ เราอาจจะพลาดเกี่ยวกับข้อความอันลึกซึ้งที่จักรวาลพยายามจะถ่ายทอดให้กับเราก็ได้ค่ะ ซึ่งอาจชี้ให้เห็นถึงความจริงที่ว่าจักรวาลกำลังพยายามจะนำพาเรานะคะ ขึ้นสู่จิตสำนึกที่สูงขึ้น และก็จะช่วยให้เราสามารถก้าวหน้าในการเดินทางทางจิตวิญญาณที่กำลังดำเนินอยู่ได้ค่ะ เราจำเป็นอย่างยิ่งนะคะที่จะต้องเข้าใจสัญญาณที่จักรวาลกำลังนำเสนอให้กับเรา เนื่องจากว่าสิ่งเหล่านี้นะคะถือเป็นกุญแจสำคัญในการทำความเข้าใจการเปลี่ยนแปลงที่ใกล้เข้ามาค่ะ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้นะคะก็กำลังรอเราอยู่ โดยการเปิดเผยข้อความจากสวรรค์เหล่านี้นะคะ เราจึงสามารถรับข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับการเดินทางแห่งการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ข้างหน้า แล้วก็กำหนดการกระทำที่เราควรทำค่ะ ดังนั้นนะคะ หากว่าคุณเองนะคะพบเจอหรือว่ากำลังเผชิญกับสัญญาณที่แปลกประหลาดและอธิบายไม่ได้ และพบว่าตัวคุณเองนะคะ งงงวยสงสัยกับความหมายของพวกสัญลักษณ์เหล่านั้นนะคะ คลิปนี้นะคะเรามีคำตอบให้ค่ะ กับสัญญาณ ห้า ประการ ซึ่งเป็นข้อพิสูจน์ที่ปฏิเสธไม่ได้ว่าจักรวาลกำลังยื่นมือมาให้คุณค่ะ สัญญาณที่หนึ่งนะคะ ก็คือความบังเอิญ ความบังเอิญนี้นะคะเป็นแนวคิดที่น่าหลงไหล โดยนักจิตวิเคราะห์ผู้ชาญฉลาดนะคะ อย่างคาร์ลจุง เผยความน่าทึ่งของปรากฏการณ์ที่เป็นเหตุการณ์เกี่ยวพันกับความหมายอันลึกซึ้งนี้ แม้ว่านะคะจะปราศจากการเชื่อมโยงเชิงเหตุผล เชิงสาเหตุที่ชัดเจนก็ตาม ผู้เชี่ยวชาญหลายคนนะคะในสาขาจิตวิทยาเสนอแนวคิดที่น่าสนใจทางเลือกหนึ่งว่า นอกเหนือจากความบังเอิญที่พวกเขาเรียกมันว่าความบังเอิญที่มีความหมายตามมุมมองของพวกเขาเหตุการณ์เหล่านี้นะคะมีความสำคัญ เพราะพวกเขาสะท้อนให้เห็นการเชื่อมโยงอย่างลึกซึ้ง ระหว่างความคิดภายในของตัวเราแล้วก็ความเป็นจริงภายนอกที่ตัวเราเป็นอยู่ค่ะ ตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมนะคะของปรากฏการณ์นี้ก็คือ เมื่อเรานะคะสะดุดกับบางสิ่งบางอย่างที่สอดคล้องกับการไตร่ตรองล่าสุดของเราอย่างสมบูรณ์แบบ ความสำคัญที่เราแนบไว้กับกรณีเหล่านี้ทำหน้าที่เป็นแรงผลักดันอันทรงพลังนะคะที่บังคับให้เราดำเนินการในเรื่องที่มีความสำคัญอย่างแท้จริงในชีวิตของเรา เปรียบเสมือนว่าจักรวาลนะคะได้ตระเตรียมมาเพื่อนำทางเราไปสู่ความปรารถนาและแรงบันดาลใจที่ลึกที่สุดของเราค่ะ ในขณะที่คำจำกัดความทางจิตวิทยานะคะของความบังเอิญนั้นถูกต้องอย่างปฏิเสธไม่ได้อาณาจักรแห่งความบังเอิญอันน่าหลงใหลนั้นนะคะก็ขยายเกินขอบเขตของจิตใจเหตุการณ์อันน่าหลงใหลเหล่านี้นะคะสามารถแสดงออกมาเป็นเสียงกระซิบที่ไม่มีตัวตนจากอาณาจักรแห่งวิญญาณนี้ค่ะ ให้คุณนะคะลองจินตนาการดูว่าคุณเป็นดังผืนพรมนะคะแห่งสัญญาณและก็ความบังเอิญที่ถักทอเข้าด้วยกันอย่างประณีตเพื่อใช้เป็นภาษาอันศักดิ์สิทธิ์จากจิตสำนึกที่สูงกว่า ไม่ว่าคุณนะคะจะเชื่อในความเมตตากรุณาของพระเจ้าหรือไม่ การชี้นำจากสวรรค์ของเหล่าเทวดาหรือข้อความอันไร้ตัวตนเหล่านี้นะคะก็จะค่อยๆดันเราไปสู่เส้นทางที่เราถูกกำหนดให้เดินมันจะส่องแสงสว่างในมุมมองที่ซ่อนเร้นอยู่ของการดำรงอยู่ของเราค่ะ ความบังเอิญทางจิตวิญญาณนี้นะคะจะทำให้เราเห็นความเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งที่อยู่เหนือขอบเขตของวิทยาศาสตร์และก็เหตุผล ความบังเอิญไม่ได้เป็นเพียงปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาเท่านั้น แต่ยังเป็นเหตุการณ์อันศักดิ์สิทธิ์ที่สะท้อนกับแก่นแท้ของการดำรงอยู่ของเรา ซึ่งมันจะเป็นเหมือนเครื่องเตือนใจอันอ่อนโยนตัวอย่างของความบังเอิญนะคะยังรวมไปถึงการที่คุณเห็นตัวเลขซ้ำๆหรือว่าการที่คุณกำลังคิดถึงใครบางคนแล้วพวกเขาก็ติดต่อกลับมาหาคุณหรือว่าคุณบังเอิญไปเจอคนคนเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่าแบบนี้นะคะหรือว่าคุณกำลังคิดอะไรบางอย่างอยู่และแล้วมันก็เกิดขึ้นจริงๆอย่างที่คุณคิดเราควรเปิดใจกับเสียงแห่งจักรวาลนะคะเมื่อถูกสื่อสารกับเราผ่านปรากฏการณ์ต่างๆเหล่านี้ค่ะสัญญาณที่สองนะคะแดจาวู คุณเคยสัมผัสความรู้สึกแปลกๆที่ดูเหมือนเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้หรือไม่ คุณเคยรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองอยู่ในสถานการณ์ที่รู้สึกคุ้นเคยแล้วก็แปลกๆแต่จำไม่ได้ว่าเคยเกิดขึ้นมาก่อนหรือไม่ คุณเคยมีความคุ้นเคยกับสถานที่ที่ไปครั้งแรก แต่เหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อนหรือไม่ คุณเคยมีบทสนทนากับคนที่เพิ่งเคยเจอกันครั้งแรก แต่ดันรู้สึกแสนคุ้นเคย คล้ายกับว่าคุณกับเขาเคยคุยกันมาก่อนแบบนี้หรือไม่ ถ้าเคย คุณก็อาจจะกำลังประสบกับแดจาวูค่ะ แดจาวูเป็นคำภาษาฝรั่งเศสนะคะที่แปลว่าเคยเห็นมาแล้ว และหมายถึงปรากฏการณ์แห่งความรู้สึกราวกับมีชีวิตที่ผ่านมา แม้จะมีความก้าวหน้าในการทำความเข้าใจทางวิทยาศาสตร์นะคะ แต่ความรู้สึกลึกลับของแดจาวูก็ยังคงเป็นเรื่องที่ผู้เชี่ยวชาญอธิบายไม่ได้ เพียงแต่ยืนยันว่าปรากฏการณ์นี้นะคะ เชื่อมโยงกับการทำงานที่ซับซ้อนของสมองของเราอย่างปฏิเสธไม่ได้ค่ะ หากคุณนะคะปรารถนาคำตอบที่เป็นรูปธรรมมากขึ้น ในกรณีเช่นนี้ ขอแนะนำให้หันความสนใจของคุณนะคะ ไปยังจักรวาลอันกว้างใหญ่ค่ะ หากคุณพบว่าตัวเองต้องเผชิญกับเหตุการณ์นี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ที่ทำให้คุณรู้สึกราวกับว่ามันเกิดขึ้นอย่างน้อย สาม ครั้งภายในวันเดียวกัน นั่นถือเป็นสัญญาณว่าจักรวาลกำลังพยายามสร้างการติดต่อกับคุณค่ะ บางทีอาจมีอะไรซ่อนเร้นอยู่ภายในสิ่งนี้ก็ได้ การเกิดขึ้นเป็นบทเรียนอันทรงคุณค่าที่รอการเรียนรู้ อีกทางหนึ่งนะคะ อาจบ่งบอกถึงประสบการณ์การเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ใกล้เข้ามาค่ะ ไม่ว่าในกรณีใดๆนะคะ คุณจำเป็นที่จะต้องคอยเอาใจใส่ต่อสัญลักษณ์เหล่านี้นะคะ เพราะว่าจักรวาลต้องมีเหตุผลบางอย่างแน่ๆในการส่งข้อความถึงคุณค่ะ สัญญาณที่สามนะคะ การฝันซ้ำๆ คนเรานะคะทุกคนมีความฝันที่ลึกลับและเข้าใจยาก ซึ่งบ่อยครั้งนะคะ ปล่อยให้เราสงสัยเกี่ยวกับความสำคัญที่แท้จริงของความฝันนั้นๆ แม้ว่าประวัติศาสตร์และก็ทฤษฎีต่างๆนับไม่ถ้วนนะคะ ได้พยายามที่จะไขปริศนาแห่งความฝันนะคะ อย่างเช่น ซิกมันด์ ฟรอยด์นะคะ ได้เสนอว่าความฝันนะคะ เป็นอาการที่จิตไร้สำนึกของจิตใจของเราค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ วิทยาศาสตร์สมัยใหม่ท้าทายแนวคิดนี้ โดยแนะนำว่าความฝันนั้นสะท้อนความคิดและประสบการณ์ของเราในวันก่อน จริงๆแล้วนะคะ บางคนถึงกับเชื่อว่าความฝันเป็นประตูสู่จักรวาลคู่ขนาน โดยไม่คำนึงถึงธรรมชาติที่แท้จริงของความฝัน สิ่งหนึ่งที่แน่นอนนะคะว่ามีความเชื่อมโยงอย่างลึกซึ้งกับจักรวาล นั่นก็คือทุกความฝันมีความหมาย ในจักรวาลพวกมันมักจะมีคุณสมบัติที่แปลกประหลาด และเนื้อแท้จริงๆแล้ว ถ้าเราเจาะลึกลงไปนะคะ และสำรวจชั้นที่ซ่อนอยู่ในความฝันของเรา เราอาจจะค้นพบความเชื่อมโยงที่ลึกซึ้ง กับแรงกระตุ้นความปรารถนาของเรา และเหตุการณ์ที่หล่อหลอมชีวิตประจำวันของเรา แต่อย่างไรก็ตามนะคะ หากเป็นความฝันโดยเฉพาะและตามหลอกหลอนเราซ้ำแล้วซ้ำเล่า คืนแล้วคืนเล่า การฝันซ้ำแบบนี้จะเป็นสัญญาณว่าจักรวาลกำลังพยายามอย่างมากที่จะถ่ายทอดข้อความที่กระตุ้นให้เราตระหนักถึงความสำคัญของเหตุการณ์เฉพาะบุคคล หรือแง่มุมของชีวิตของเราค่ะ ดังนั้นจึงจำเป็นอย่างยิ่งนะคะที่เราจะต้องใส่ใจความฝันที่เกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่านี้ เมื่อตื่นขึ้นมานะคะ ให้ใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะคะ เพื่อระลึกถึงรายละเอียดและก็จดจำ จงเปิดใจรับข้อความพิเศษจากจักรวาล คลี่คลายความหมายที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความฝันเหล่านี้ และก็ทำความเข้าใจว่าเหตุใดจักรวาลจึงเอื้อมมือมาหาคุณ ดังนั้นจงโอบกอดความลึกลับแห่งความฝันของคุณ และโอบรับโอกาสในการถอดรหัสข้อความที่จักรวาลกำลังพูดกับคุณ รอให้คุณฟังและไขความลับที่ซ่อนอยู่ค่ะ สัญญาณที่สี่นะคะ คุณจะไม่กลัวความผิดพลาดอีกต่อไป ขณะที่คุณเดินทางตลอดชีวิตนะคะ เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะคะ ที่จะสะดุดกับความผิดพลาดไปพร้อมๆกัน มันเป็นส่วนที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ ในการเติบโตแล้วก็พัฒนาของเรา อย่างไรก็ตามนะคะ ผลกระทบที่เกิดขึ้นเหล่านี้นะคะ ถูกกำหนดโดยวิธีที่คุณรับรู้ได้ อย่างเช่น ความสัมพันธ์ที่ล้มเหลว อาจทำให้คุณรู้สึกท้อแท้ แต่ถ้าคุณผ่านประสบการณ์นี้ไปได้นะคะ คุณจะได้รับความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ว่าการเชื่อมโยงอย่างแท้จริง กับบุคคลในระดับที่แท้จริงนั้น หมายความว่าอย่างไร หรือเกี่ยวกับเรื่องความเข้าใจผิดกับเพื่อนร่วมงาน ในตอนแรกนะคะ อาจดูเหมือนเป็นความล้มเหลวนะคะ แต่ท้ายที่สุดแล้ว มันจะเปลี่ยนคุณให้เป็นนักสื่อสารที่ดีขึ้น ด้วยการเรียนรู้จากสิ่งนี้ คุณจะพัฒนาทักษะที่จำเป็นในการถ่ายทอดความคิดของคุณอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ แล้วก็จะส่งเสริมความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ทั้งในชีวิตส่วนตัวและก็อาชีพของคุณค่ะ หรือแม้แต่การลงทุนที่คำนวณผิดนะคะ ก็สามารถให้ข้อมูลเชิงลึกอันมีค่าในโลกของการเป็นผู้ประกอบการ ในขณะที่ในตอนแรกนะคะ อาจดูเหมือนเป็นความล้มเหลวทางการเงิน ซึ่งจริงๆแล้วมันจะช่วยให้คุณเปิดใจ มองเห็นความเป็นไปได้ในการเริ่มต้นธุรกิจของคุณเอง คุณจะมีข้อมูลมากขึ้น เพิ่มโอกาสในการประสบความสำเร็จโดยการผ่านประสบการณ์เหล่านี้ คุณจะพบว่าความพยายามครั้งใหม่ทุกครั้งที่มีความเสี่ยง จะนำมาซึ่งสติปัญญา ซึ่งเกิดจากความผิดพลาดของคุณค่ะ ครั้งหนึ่งนะคะ มันเคยทำให้คุณรู้สึกเขินอาย หรือละอายใจ แต่ตอนนี้นะคะ ตอนที่คุณผ่านมันมาได้แล้ว มันจะนำมาซึ่งเสียงหัวเราะ และทำหน้าที่เป็นเครื่องเตือนใจคุณว่า คุณมาไกลแค่ไหน เมื่อคุณสลัดความกลัวที่จะทำผิดพลาด คุณจะกลายเป็นคนที่โดดเด่นยิ่งขึ้นในการกระทำของคุณ การยอมรับความท้าทายโดยรู้ว่าคุณมีศักยภาพในการเติบโต และความล้มเหลวในการพัฒนาตนเองจะไม่ถูกมองว่าเป็นทางตันอีกต่อไปค่ะ แต่จะเป็นโอกาสในการเรียนรู้ทิศทาง การเปลี่ยนแปลง และคุณก็จะกลายเป็นคนที่ฉลาดในที่สุดค่ะ ดังนั้นนะคะ ในขณะที่คุณกำลังพัฒนา จงจำไว้ว่า ความผิดพลาดนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ควรกลัว แต่การยอมรับไว้เป็นก้าวสำคัญที่จะนำพาคุณไปสู่การเติบโต และความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นเกี่ยวกับตัวคุณเอง และก็โลกรอบตัวคุณค่ะ สัญญาณที่ห้านะคะ ความสัมพันธ์เริ่มเสื่อมถอย จักรวาลนะคะจะให้สัญญาณที่ละเอียดอ่อนแก่คุณว่า มิตรภาพของคุณนั้นอาจรั้งคุณไว้ หรือมีบางคนที่ไม่สอดคล้องกับการเติบโตทางจิตวิญญาณของคุณค่ะ หากคุณพบว่านะคะ ตัวเองรู้สึกว่ามิตรภาพบางอย่างเริ่มกวนใจคุณ นั่นอาจเป็นสัญญาณว่า ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องบอกลาพวกเขาเพื่อเริ่มต้นบทใหม่ในชีวิตของคุณค่ะ คุณจำเป็นจะต้องปิดประตูบางบาน แม้ว่าการพบปะสังสรรค์จะเริ่มกลายเป็นเรื่องท้าทายมากขึ้น และคุณเริ่มรู้สึกขาดการเชื่อมต่อจากคนที่คุณคุ้นเคย คนที่เคยร่วมหัวเราะ และมีช่วงเวลาที่ดีๆร่วมกัน บางครั้งนะคะ จักรวาลก็จะสะกิดเราเบาๆ ให้ละทิ้งความสัมพันธ์บางอย่างที่เป็นตรรกะ จิตใจอาจจะต่อต้านการยึดติดกับสิ่งที่คุ้นเคยนะคะ แต่ลึกๆแล้ว ชีวิตคุณจะรู้ว่าอะไรดีที่สุดสำหรับคุณ จงใช้เวลาสักครู่เพื่อไตร่ตรอง ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นภายในความสัมพันธ์เหล่านี้ มันทำให้คุณรู้สึกอย่างไร ปล่อยให้ตัวเองคิดนอกกรอบ ว่าคุณจะได้อะไรจากการปล่อยความสัมพันธ์เหล่านี้ออกไป แง่มุมใดในตัวคุณที่คุณอาจค้นพบ หรือเป็นการเลือกสรรเพื่อนที่เราอยากรักษาเอาไว้เท่านั้น นั่นเป็นสิ่งสำคัญสำหรับภาพรวมของเราค่ะ บางครั้งนะคะ วิธีที่ดีที่สุดในการค้นหาเพื่อนกลุ่มใหม่ของคุณ นั่นก็คือการทิ้งคนที่ดึงคุณให้ต่ำลง ในขณะที่คุณปลดปล่อยตัวเองจากพลังงานที่เป็นพิษ คุณจะเพิ่มการสั่นสะเทือนตามธรรมชาติ และดึงดูดผู้คนที่ทำให้คุณรู้สึกมีชีวิตชีวา และมีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดีอย่างแท้จริง จักรวาลนะคะมีวิธีที่จะสะกิดคุณอย่างอ่อนโยน ก่อนที่การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้น จงแน่ใจว่าคุณพร้อมที่จะรับคลื่นพลังงานใหม่ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณด้วยค่ะ จงใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะคะ เพื่อหยุดแล้วก็ใส่ใจกับคำใบ้อันละเอียดอ่อนที่ล้อมรอบตัวคุณ จักรวาลกำลังพยายามสื่อสารกับคุณตลอดเวลาค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ ล้วนเป็นสัญญาณจากจักรวาลที่พยายามจะสื่อสารด้วย แต่ถ้าหากคุณเพิกเฉยต่อสัญญาณเหล่านี้ คุณอาจยังคงได้รับข้อความอื่นๆที่คุณไม่เข้าใจ จักรวาลยังคงพยายามส่งข้อความถึงคุณ ไม่ว่าคุณจะได้รับสัญญาณกี่ครั้งก็ตามค่ะ สิ่งสำคัญคือ คุณจะต้องใส่ใจและก็พยายามถอดรหัสความหมายเบื้องหลังสัญญาณเหล่านี้ให้ได้ จงฟังจักรวาลและจงไว้วางใจว่าจักรวาลกำลังนำทางคุณไปสู่โชคชะตาของคุณค่ะ ท้ายนี้นะคะ The Key ขออวยพรให้ชีวิตคุณทุกๆคนเต็มไปด้วยความสุข สงบ และก็เบิกบาน หากใครนะคะมีประสบการณ์การได้รับสัญญาณเหล่านี้ จงอย่าลืมแบ่งปันนะคะ เขียนเล่ามาให้เพื่อนๆคนอื่นๆ ได้อ่าน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับฟังและก็คอมเมนต์ค่ะ ขอบคุณจักรวาลที่ทำให้เราได้มาเจอกันนะคะ ขอสวัสดีค่ะ